สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปยามเช้านะคะของพงศรีฟาร์มนะคะของคุณเมย์นะคะเมธีคิดกล้านะคะวันนี้มีโอกาสได้มาที่จังหวัดสุรินทร์นะก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศช่วงเช้าของที่นี่กันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีวัวกินอาหารเช้าของที่นี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเราค่อยไป พาชมก่อนเลยสักครู่แล้วเราจะไปคุยกับหมอเอกนะคะผู้จัดการฟาร์มของที่นี่นะคะฝั่งนู้นกันนะคะนี่เป็นบรรยากาศเพลินๆยามเช้าของที่พงศรีกันก่อนนะคะ นี่นะคะเป็น กินอาหารยามเช้าของที่นี่นะคะ ดูตุนะคะแต่ละตัวนะคะวัวที่นี่นะคะจะเน้นพันธุกรรมที่สีแดงนะคะเยอะมาก พงศรีฟาร์มนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะใครที่อยู่แถวโซนฝั่งนี้นะคะอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรหมอเอกไว้นะคะเพื่ออยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มหรือมา อยากจะดูวัวอยากจะมาซื้อวัวนะคะก็สามารถมา พูดคุยกับหมอเอกได้นะคะ นี่นะคะไปดูบรรยากาศตรงนี้กันนะคะ ละมุนละมุนมาก
อืม
เดี๋ยวผมมานะ
เดี๋ยวนะคะ
อาบน้ำหรือยัง
ค่ะ <laughs> อย่าพูดดังเรื่องอาบน้ำนะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาพบกันกับคุณหมอเอกนะคะผู้จัดการฟาร์มของพงศรีฟาร์มกันเลยค่ะสวัสดีค่ะหมอเอก
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มีโอกาสดีเนาะ
ครับผม
ได้มาเยี่ยมที่พงศรีฟาร์มเป็นยามเช้าเลยค่ะเป็นอาหารมื้อแรกเหรอคะหมอเอกคะ
กำลัง ครับเป็นอาหารมื้อแรกเลยครับเพิ่งให้กำลังให้อาหารครับ
เป็นอะไรคะอาหารมื้อแรกของเขาของวันนี้
เป็น
อาหารที่ให้เนี่ยที่เทให้อยู่
อ๋อเป็นอาหาร ใช้โปรตีน 18%ครับ เป็นอาหารตอนเช้า
เป็นอาหารตอนเช้า
ใช่ครับ
ค่ะหลังจากนั้นก็หลังจากให้อาหารแล้วจะเป็นอะไรต่อคะหมอเอกคะ
ก็จะปล่อยให้เขานอนก่อนครับ
นอนไป
ก็ให้เขาพักผ่อนพอประมาณสัก11 โมงหรือเที่ยงก็จะให้ฟาง
ค่ะ
รอบหนึ่งครับ แล้ว
ให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ เขาก็จะกินอิ่มแล้วเขาก็จะนอนนะครับพอนอนเสร็จเขาก็จะตื่นมากินอีกตอนประมาณ4 โมงครึ่งครับก็จะให้ฟางอีกรอบหนึ่งตอน4
ค่ะ
โมงครึ่ง
อาหารข้นนี่คือเราจะให้เฉพาะมื้อเช้าตอนเดียวก่อนก็คือตอนนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็คือครั้งเดียวให้ครั้งเดียวเลยครับจบเลย
ก็คือ ค่ะ ค่ะเฉลี่ยต่อตัวประมาณกี่กิโลต่อตัวคะหมอเอก
ไม่มี ตอนนี้ลดอาหารลงมาเหลือ3 กิโลแค่นั้นครับ
ต่อตัวต่อวัน
ใช่ครับผมต่อตัวต่อวัน
โอ้โห ต่อตัวต่อวันนะคะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นมื้อเช้าเลยใช่ไหมคะ โอ้โหนะคะนี่ก็เป็นมื้อเช้า
จะเป็นมื้อเช้า ครับ
มีคนถามมาว่าวัวเลือดร้อยน่ะเลี้ยงยากไหมหมอเอกมีคำถามฝากมาจาก FC ว่า
อ๋อ
เลี้ยงยากไหม กินเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะคะต้นทุนสูงไหมอะไรอย่างนี้นะคะในเรื่องการกิน
ถ้า สำหรับ ฮะ คือสำหรับต้นทุนเรื่องต้นทุนบางคนเขาก็จะไม่มีต้นทุนเนาะ
ค่ะ
เราต้องพูดไปทีละ step ก็คือการเลี้ยงเนี่ยเลือดร้อยเนี่ย
ค่ะ
เลี้ยงเหมือนกันกับ ลูกผสมบ้านเราแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่า เราจะจัดการยังไงให้มันง่ายก็คือตรงที่ฟาร์มอ่ะ
ค่ะ
<coughs> จะจัดการก็คือที่ว่าให้มันอยู่ในคอกให้มันอยู่ในคอกแล้วก็มีกินอาหารแล้วก็กินฟางถ้าบางวันเราก็จะปล่อยออกไปเดินเดินข้างนอกบ้างครับคือเดินแปลงก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็เอาเข้าคอกครับ
ค่ะ อืม
คือจะไม่ได้ยุ่งยากเรื่องไปหาหญ้าแล้ว อะไรมากคือที่นี่จะไม่เน้นเรื่องหญ้าจะเน้นคืออาหารกับฟาง
ค่ะ อ
ใช่ครับ
ืม
เพราะว่าหนึ่งมันก็มีหลายปัจจัยด้วยมีพื้นที่มีอะไร บุคคล คนงานเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็เลยตัดปัญหาตรงที่ว่าพื้นที่ปลูกหญ้าเราก็ไม่
ไม่ต้องมีเลย
ใช่ครับเราก็มีแค่ฟางหลักๆก็คือต้องเป็นฟาง
ค่ะ ค่ะ
กินเยอะที่สุดครับ
อืมนี่นะคะคุณผู้ชมคะนี่ขนาดฟางนะคะยังอ้วนบึกทำไมเขาเป็นคนถามว่าทำไมวัวเลือดร้อยเนี่ยทำไมเขาถึงอ้วนด้วยพันธุกรรมหรือด้วยอะไรคะหมอเอกคะ
แล้ว คือหนึ่งก็ด้วยพันธุกรรมเขาด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็ การที่ มันก็เป็นพันธุกรรมการจัดการแล้วก็อาหารด้วยครับแต่ถ้าเป็นลูกผสมหรือว่าเป็นวัวชาวบ้าน
อือฮึ อือฮึ
เขาก็จะเลี้ยงแบบเหมือนชาวบ้านนะครับคือเลี้ยงแบบ
ค่ะ ไล่ทุ่งเอยอะไรเอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไล่ทุ่งเอยกินตอนเย็นก็ตอนเช้าตื่นมาก็เอาไปผูกไว้ตามทุ่งนาก็ตอนเที่ยงก็ไปให้กินน้ำตกเย็นมาก็เอาเข้าคอกอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มันอาหารเราก็ หลักๆเลยอาหารเขาก็จะไม่มีเสริมให้เขาเขาก็กินแต่หญ้าบางทีวัวมันก็ต้องการโปรตีนนะครับ
อืม อือฮะ
ทีนี้มันก็ไม่ได้อ้วนเหมือนของเราถ้าเกิดเอาลูกผสมแบบเขาน่ะมาเลี้ยงลูกมาเลี้ยงแบบนี้เหมือนเลือดร้อยได้ไหมเลี้ยงได้ครับแต่ต้นทุนเขาก็จะมาเพิ่มอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาขายน่ะ
ค่ะ
เวลาขายถามว่าได้กำไรไหมได้แต่ว่าได้ไม่เยอะ
ได้น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้น้อยมันจะไม่คุ้มทุนกับที่เราลงไปเหมือนเราลงทุนไป100อย่างนี้ได้มา5
ค่ะ
บาทเนี่ยมันก็ไม่ใช่ครับเราลงทุนไป 100ขั้นต่ำต้องได้มา50
ค่ะ
บาท
อื
ใช่ครับ
มก็คือข้อดีของการเลี้ยงวัวเลือดร้อยก็คือมูลค่าเขาจะก็คือค่ามูลค่าเขาเนี่ยจะมากกว่า
ใช่ครับ
แต่การจัดการหรือว่าการกินของวัวเลือดร้อยนี่ยากไหมคะหมอเอกคะ
ไม่ยากครับเหมือนกันเลยครับเหมือนกันกับ
อา
ชาวบ้านเลยครับเหมือนกันกับ
ค่ะอย่าง step 1วันเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างอะบอกให้ท่านผู้ชมรู้หน่อยมีคนถามเข้ามาเยอะ
คือตื่นเช้ามาเลยใช่ไหมครับคือวันหนึ่งตื่นเช้ามาเราก็เดินเดินสังเกตว่าตัวไหนมันเป็นสัตว์ไหมตัวไหนมันป่วยไหม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โอเคถ้าเกิดมันไม่ป่วยเสร็จเราก็เดินดูรางน้ำมันรั่วไหมมันอะไรไหม
ค่ะ ค่ะ
พออย่างเงี้ยเราเดินดูเสร็จทีนี้เราก็มักจะกวาดรางอาหารกวาดรางอาหารเสร็จก็สักพักเราก็จะให้เริ่มให้อาหารเช้า
อา อือฮึ
ใช่ครับวันหนึ่งก็ ไม่ได้ทำอะไรยากมากถ้าเกิด
อืม
เรามีเวลาว่างเราก็เข้าปล่อยให้เขาเดินปล่อยแปลงอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็มีที่แปลงปล่อยประมาณ2ไร่อะครับประมาณนั้น
ค่ะอืม ค่ะ
ใช่ครับก็เป็นหญ้าธรรมชาติไม่ได้ปลูกครับ
ค่ะ อืมนะคะนี่ก็เป็น ที่มี FC หลายๆคนถามว่าถามคุณแหม่มมาว่าการเลี้ยงวัวเลือดร้อยเลี้ยงยากไหมคะเลี้ยงยากไหมครับมีคำถามที่มาเยอะมากก็เลยวันนี้ให้หมอเอกมาตอบโจทย์แล้วนะคะกับท่านผู้ชมที่ถามมาเนาะเดี๋ยวเราก็ตอบให้ว่ามันเลี้ยงไม่ยากอย่างที่คุณคิดเลยนะคะการกินการเพราะว่าวัวเลือดร้อยนี่เขาจะเน้นนอนมากกว่า
นอนครับเขาจะเน้นนอนมากกว่า
เนาะ เขา
คือเขาจะ คือเป็นวัวที่ชอบนอนมากครับคือกินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลยพวกนี้
เอาเวลาที่ ค่ะ
นอนทั้งวันยังได้เลยครับ
นอนทั้งวันยังได้เนาะแล้วก็มีเวลาที่เขากินเป็นเวลาใช่ไหมคะหมอเอกการกินเป็นเวลาของวัวเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับกำหนดหรือว่าเป็นด้วยคือเขาเป็นอย่างนี้ของเขาด้วยพันธุกรรมด้วย
เป็นที่การเป็นที่เราครับเราจะจัดการเขายังไง
เป็นที่เรา ค่ะ
เหมือนเราบางคนเขาจะให้กินอาหารตอนเย็นอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
แต่ของผมก็คือกินตอนเช้าเพราะว่าบางทีตอนเย็นที่เราเลือกตอนเช้าก็คือบางทีตอนเย็นผมไปทำงานข้างนอกกลับมาสองทุ่มอย่างนี้ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเราจะมาให้อาหารวัวตอนนั้นมัน
อา ค่ะ
คือทั้งวันอ่ะเขากินแต่ฟางมันก็
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่แล้วครับ
<chuckles> เราก็เลยปรับให้เขามากินเป็นช่วงเช้ามากกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับไปกินในช่วงเช้าใช่ครับ
เป็นช่วงเช้าเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นฟางทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นฟางทั้งวัน
ค่ะ
ครับผม
นี่นะคะการจัดการก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะว่าวัวเลือดร้อยจำเป็นไหมที่ต้องกินนู่นกินนี่เยอะไหมกินเยอะไหมในแต่ละวันแต่ละเดือนต้นทุนสูงไหมอันนี้ค่ะนี่วันนี้หมอเอกได้มาตอบโจทย์ให้กับท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาเนาะแล้ววันนี้มาตอบโจทย์แล้วก็ถามให้ทุกคนพูดให้กระจ่างแล้วหมอเอกบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้เลี้ยงยากอย่างที่คิด3อาหารข้นอย่างที่ใช้นี่หมออย่างที่นี่หมอเอกใช้3ตัวเอ้ย3กิโลใช่ไหมคะหมอเอก
ใช่ครับ3 กิโลครับ
3กิโลต่อตัวต่อวันให้เป็นมื้อเช้านะคะทำไมหมอเอกถึงเลือก
ครับ
18%
ก็ 18%ตรงที่เราใช้ก็คือเราจะใช้กับลูกวัวได้ด้วยครับ
อ๋อก็คือ
คือทั้งแม่พันธุ์ทั้งแม่อุ้มท้องทั้งลูกวัวหย่านม
ค่ะ ค่ะ
ทั้งลูกวัวที่กินนมอยู่กับแม่คือเราจะใช้สูตรเดียวหมดเลย 18%
อื
ใช่ครับ
คือลูกวัวเล็กๆเนี่ยคือหมายถึงว่าตั้งแต่1เดือนขึ้นไปที่วัวเริ่มกินอาหาร
ใช่ครับแต่กินใช่ครับ
ใช่ไหมคะเขาก็กิน 18% ได้เลย
กิน 18%เหมือนแม่ได้เลยครับเพราะว่าหลักๆแล้วลูกวัวจะอยู่ช่วงที่เขากินนมแหละหลักๆลูกวัวจะอยู่กับแม่พออยู่กับแม่เสร็จเขาเวลาเขาหิวเขาก็ต้องกินกับแม่อยู่แล้วครับ
ค่ะ อื
ถ้าเกิดเราใช้โปรตีนต่ำกว่านี้ก็จะส่งผลไปถึงลูก
ม ค่ะ
ใช่ครับแล้วแม่ก็จะอ้วนเกินพออ้วนเกินเสร็จน้ำนมมันเพราะว่า โปรตีนน้อยลงโปรตีน16อย่างนี้
ค่ะ
โปรตีนเขาจะน้อยแต่ว่าพลังงานเขาจะเยอะพอเยอะเสร็จแม่เขาก็จะอ้วนพออ้วนเสร็จ
ค่ะ อือฮึ
ตามอันนี้คือตามที่เลี้ยงนะ
อาค่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับที่เราใช้ประสบการณ์ของเรา
ประสบการณ์ใช่ครับ
ของเรามาก็คือ
ใช่ครับ
ถ้าเป็น18นี่จะดีกว่าแต่ถ้าเป็น 16%นี้เหมือนกับว่าโปรตีนมันต่ำไป
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วลูกเขาก็จะได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอใช่ครับนั่นแหละ
ไม่เพียงพอ ก็คือใช้ 10 18%นี่คือเป็นกลางๆ
เราก็ กลางๆครับ
ได้ทั้งแม่และลูกเนาะหมอเอกเนาะอา
ใช่ครับถ้าเกิดใช้21
ค่ะ
ดีกับลูกแต่ไม่ดีกับแม่อย่างนี้
อามันแตกต่างกันตรงนี้เองที่ว่า
ใช่ครับ
หลายๆคนถามมาว่าโปรตีนอาหารแต่ละเปอร์เซ็นต์นี่มีความแตกต่างกันยังไงก็ยังคือตรงนี้เอง
ใช่ครับผมใช่ครับโปรตีนถูกลงแต่ดีกับแม่แต่ไม่ดีกับลูก
ใช่ไหมคะ อือฮึ อ่า
โปรตีนสูงดีกับลูกแต่ไม่ดีกับแม่เราก็เลยเอา
ค่ะ
18% ทั้งดีทั้งลูกทั้งแม่
อ
ใช่ครับ
ืม
แม่ก็ไม่ได้อ้วนเกินไม่ได้ผอมเกิน 18% นี้ก็คืออยู่ได้แล้วลูกก็อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับถ้า21 21เสร็จมันก็แม่ก็จะอ้วนลูกก็จะดีแต่ว่าส่งผลก็คือเรื่องการผสม
อ่าระบบสืบพันธุ์
ทีนี้ ใช่ครับทีนี้
อือฮึ
ยิ่งโปรตีนสูง ยิ่งวัวขังคอกอะเล็บก็ยิ่งยาวพอยิ่งยาวเสร็จปีหนึ่งเราจากที่เราเคยแต่งปีละครั้ง
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะมาแต่งปีละ2ครั้งถึง3ครั้งทีนี้
ค่ะ
มันก็จะมีส่งผลมาหลายๆอย่าง
ค่ะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเดียวกันเอาเป็นคอนเทนต์หน้าเป็นเนื้อหาของคอนเทนต์หน้าแล้วว่าเรามาพูดกันถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์ของอาหารซึ่งหลายๆคนถามมาว่า
ครับ
14% 12% 16% นี่ก็มีคนถามคุณแม่มาเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้ให้หมอเอกตอบในคลิปหน้ากันแล้วกันว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ของโปรตีนที่ใช้ในอาหารวัวเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงแล้วส่งผลดียังไง กับเปอร์เซ็นต์นั้นๆนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้เราไปดูเรื่องการจัดการของที่นี่เรื่องอาหารในยามเช้าของพงศรีฟาร์มกันก่อนเนาะนี่นะคะคลอดใหม่แล้วคะหมอเอกตัวนี้
อันนี้คลอดใหม่ครับผม
ค่ะลูกใครคะนี่
อันนี้ลูกเอ็กซเรย์ครับเอ็กซเรย์825
โอ้โห ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียโอ้โหสีแดงปีนี้คุณเมย์ปล่อยไปเยอะไหมหมอเอกปล่อยไปเยอะไหมคะปีนี้
ตัวเมีย ปีนี้ที่ปล่อยไป
ขายไปแล้ว
เยอะอยู่นะครับตั้งแต่เบอร์
เยอะอยู่นะ
ที่เก็บไว้มันเป็นเบอร์ที่ขายไปตั้งแต่เบอร์18นะครับตอนนี้มันเบอร์เกือบเบอร์40แล้วครับที่ขายออก
โอ้โห 18 10 20 กว่าตัว
ก็ 20กว่าตัวครับ ใช่
ปีนี้20กว่าตัว
ครับ
ตอนนี้มีแม่บล็อกที่เรา เป็นแม่บล็อกของฟาร์มอยู่ประมาณกี่ตัวคะ
ตอนนี้แม่บล็อกทั้งหมดที่อุ้มตอนนี้อุ้มท้องก็เกือบ20แม่แล้วครับ
เกือบ 20แม่
ใช่ครับผมแล้วก็แม่หลักๆก็30กว่าตัวอยู่นะ <laughs> ใช่ครับ
ค่ะ โอ้โห
ตอนนี้ก็คือพวก
นุ่นแอบเห็นควายด้วยหมอเอกแอบเห็นควายด้วย
อ๋อมีควายด้วยครับ
มีควายด้วยนะคะ
<laughs> มีควายพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งครับผม
อ๋อควายพ่อพันธุ์นะคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะตอนนี้พงศรีเอาพ่อพันธุ์วัวเอ้ยพ่อพันธุ์ควายเข้ามาแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ก็
แล้วอนาคตจะมีไหมล่ะแม่พันธุ์ของควายมีไหมคะ
ตอนนี้กำลังสร้างคอกควายครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะนำแม่พันธุ์เข้า
โอ
ใช่ครับ
้เป็นพงศรี cow and buffalo <laughs> ควายและวัวควายและควายโอ้โหครบวงจรนะคะ
ใช่ครับผม <laughs> ครับ
เดี๋ยวเราในคลิปหน้านะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มชาโลเล่นะคะของที่นี่นะคะไม่ใช่มีแต่เลือดร้อยอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชม
ครับ
ฟาร์มแพะแล้วก็ฟาร์มวัวชาโลเล่ลูกผสมเนาะ
ครับ ลูกผสมครับผม
เดี๋ยวเราไปชมกันว่า MA หรือว่าพงศรีฟาร์มไม่ได้มีแค่วัวเลือดร้อยมีมากกว่าที่คุณคิดนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าไปชมกันค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ